TS ออนไลน์เกิดใหม่อีกครั้ง ครั้งนี้มาพร้อมระบบ NFT และ Play and Earn ใครมองหาเกมแนว Turn Based สามก๊กอยู่ห้ามพลาดเลยครับ สวัสดีครับ ผมเบนซ์จากช่อง Tech D Life นะครับ ก็วันนี้ครับมีเกมใหม่ที่จะมาแนะนำให้รู้จักนะครับ ก็คือ TSX by Astronize นั่นเองครับ ผมเชื่อว่านะครับหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้เล่นกันแล้วนะครับสำหรับคนที่ชอบเกมแบบ TS ออนไลน์อยู่ในสมัยก่อน ก็คือเป็นเกมในรูปแบบของ Turn Based นะครับเป็นธีมของสามก๊กนั่นเองนะครับก็คือ TSX นี้นะครับเป็นการนำ TS Online นะครับเมื่อแบบประมาณ 20 ปีก่อนนะครับมาอัปเกรดอีกทีนึงนะครับให้กลายเป็น TSX by Astronize นั่นเองครับซึ่งตัวนี้จะเพิ่มระบบตัว NFT แล้วก็ Play and Earn เข้ามาด้วยนะครับนี่คือจุดเด่นของตัวเกมนี้นะฮะซึ่งเกมนี้นะครับ Bitkub นะครับร่วมมือกับ Asphere นะครับได้ทำการแถลงเปิดตัวนะครับเมื่อ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับก็คือสักพักหนึ่งแล้วนะครับสัก 2 เดือนแล้วสำหรับใครที่ไม่รู้จัก Asphere นะครับ Asphere ก็คือ Asia Soft ในสมัยก่อนนั่นเองครับตอนนี้ก็คือเปลี่ยนชื่อมาเป็น Asphere ครับผมและขอแนะนำให้รู้จักเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับก็คือที่เขียนว่า TSX by Astronize นะครับซึ่ง Astronize นะครับคือแพลตฟอร์ม Hybrid Web 3.0 นั่นเองครับถ้าเกิดว่าจะให้พูดง่ายๆนะครับก็คือเราสามารถที่จะเอาตัวเกมนะครับปัจจุบันนะฮะเข้าไปผนวกกับตัว Blockchain นะครับทำให้มีระบบของตัว NFT เพิ่มเติมนะครับหรือว่าการซื้อขายแบบ Market ของ NFT เพิ่มเติมนะครับก็คือตัวแพลตฟอร์มนี้ก็คือสามารถที่จะทำการซื้อขาย NFT กันได้ใน Astronize นั่นเองครับโดยเกมนี้นะครับจะมาพร้อมระบบของ Play and Earn นะครับโดยเน้นที่การเล่นเกมนะครับแล้วก็ได้เงินไปด้วยนั่นเองนะครับก็คือเรียกว่าได้ผลพลอยได้นะครับผมคือหมายความว่าในการเล่นนะครับจะมีผลพลอยได้ออกมาเป็นตัวเหรียญนะครับชื่อว่า TSX Coin นะครับซึ่ง TSX Coin นี้นะครับสามารถที่จะแปลงออกเป็น TSX Token ได้นะครับซึ่งเราสามารถที่จะเอาตัว TSX Token เนี่ยไปสามารถทำการซื้อขายตัวสินค้าต่างๆของตัวเกมได้นะครับผมคือสามารถที่จะทำการซื้อขายแลกเปลี่ยน NFT ต่างๆในเกมได้ครับถ้าหากว่าใครรู้จักเกมที่ชื่อว่า Mia 4นะครับก็จะรู้ว่าตัวเกมนะครับเป็นเกมที่สนุกนะครับแล้วก็มีการขุดเพื่อที่จะหาตัวเงินนะครับก็คือว่าเราสามารถแปลงออกมาเป็นเงินจริงได้นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยก็จะประมาณนั้นนะครับผมคือเน้นที่การเล่นสนุกนะครับมีคอนเทนต์ในของตัวเองนะครับก็คือสามารถเล่นได้สนุกและผลพลอยได้ไปด้วยนั่นเองครับหลายคนอาจจะมองว่า GameFi นะครับในเมื่อก่อนนะเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะครับคุณจะมีรู้สึกว่าเป็นภาพลบนะครับเพราะว่า หลายๆคนนะครับก็คือโดนตัวเกมนะครับโกงหรือว่า rug pull ออกไปนะครับก็คือแบบใช้เกมมาบังหน้าคือมันไม่ใช่เกมจริงๆนะฮะแล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นเกมนะครับแล้วก็ได้เงินนะครับแต่แบบนั้นเนี่ยเรียกว่า play to earn นะครับก็คือเล่นเพื่อที่จะเอาเงินนั่นเองนะครับแต่ตัวนี้คือมาในคอนเซปต์ของ play and earn ครับก็คือว่าจะไม่ได้มีการ rug pull หรือว่าจะมาเน้นเรื่องเกี่ยวกับการทำเงินซะอย่างเดียวนะครับก็คือเน้นที่ความสนุกของตัวเกมนะฮะแล้วก็มีเรื่องของ NFT เข้ามาบวกด้วยนั่นเองครับถ้าให้อธิบายง่ายๆสำหรับตัว TS Online นะครับคือเมื่อก่อนนะฮะก็คือตัวเกมนะครับจะอยู่ในรูปแบบของตัว3ก๊กนะครับมีการต่อสู้มีระบบต่างๆ มากมายนะครับมีการจ้างวิญญาณขุนพลนะครับมีการต่อสู้เป็นกลุ่มเป็นกิลด์นะครับมีสัตว์ขี่มีในเรื่องยาวๆมากมายนะครับสามารถที่จะแต่งตัวออกมาอวดกันได้นะครับผมก็คือเรียกว่าใครเล่นเกม MMORPG สมัยก่อนนะครับก็คือจะรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะฮะก็คือจะมีการแบบโชว์ชุดแต่งตัวอะไรแบบอลังการนะครับถ้าเกิดว่าใครที่เล่นแบบเลเวลสูงๆแล้วเนี่ยก็จะได้อะไรพวกนั้นนะครับโดยตัวระบบเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างฮิตในสมัยก่อนมากเลยนะเพราะว่า คือเกมนี้มันเป็นเกมที่เรียกว่ามีคอนเทนต์ที่เยอะนะครับแล้วก็มีการปรับแต่งที่หลากหลาย สามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากๆในตัวเกม และแผนที่ก็ใหญ่มากๆด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจในเกมแนวนี้ก็ไปลองดูได้นะครับแต่สำหรับ TSX by Astronize นะครับจะเพิ่ม 4 ระบบใหม่ล่าสุดเข้ามานะครับก็คือ1นะครับระบบขุดเหรียญก็คือจะขุดเหรียญ TSX Coin ที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับซึ่งตัว TSX Coin เนี่ยสามารถที่จะไปทำการอัปเกรดได้หลาย ๆ อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นวิญญาณขุนพลนะครับยุทธภัณฑ์เทพนะครับหรือว่าอื่น ๆ อีกมากมายนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถแปลงตัว TSX Coin นะครับกลายเป็น TSX Token เพื่อที่จะเอาตัว TSX Token เนี่ยไปซื้อขาย NFT ที่ตลาดของ Astronize ได้ด้วยครับ 2. ระบบวิญญาณขุนพลครับคือระบบนี้นะครับจะทำให้ตัวขุนพลของคุณนะครับมีความเทพขึ้นไปอีกระดับหนึ่งทั้งค่า status แล้วก็ skill ครับ 3. ระบบยุทธภัณฑ์เทพครับสำหรับยุทธภัณฑ์เทพนะครับจะเป็นระบบที่เพิ่มเข้ามาทำให้ตัวละครของคุณเนี่ยเก่งได้มากกว่าเดิมนะครับจากเมื่อก่อนนะฮะและยังสามารถพัฒนาให้ตรงกับสายที่คุณต้องการได้เฉพาะเจาะจงมากขึ้นนั่นเองครับคือเมื่อก่อนอาจจะมีไม่ได้หลากหลายเท่า หรือว่าไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปในสายใดสายหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้เน้นไปที่ลงลึกในสิ่งที่คุณต้องการมากขึ้นนั่นเองครับแล้วข้อที่ 4 ก็คือระบบของ rune ครับสำหรับ rune เนี่ยสามารถเอาไปเพิ่มให้กับยุทธภัณฑ์เทพของคุณได้นะครับทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยสามารถที่จะยัด rune เข้าไปทำให้อาวุธชุดเกราะของคุณเนี่ยมันเทพขึ้นนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าใครนึกไม่ออกก็อาจจะนึกถึงเดียโบรนะครับผมก็จะเห็นว่าเดียโบรเนี่ยก็จะมีการใส่ rune ที่ตัวอาวุธอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะครับก็เหมือนกันครับคือ TSX by Astronize เนี่ยก็จะสามารถทำได้เช่นกันครับแล้วถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับตอนนี้มันมีกิจกรรมเยอะมากๆเลยนะสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับเช่นการ login นะครับการทำ quest ต่างๆนะครับมีการแจกของอะไรต่างๆ มากมายนะครับซึ่งถ้าเกิดมาถึงเนี่ยคุณจะได้ขุนพลเลย 1 ตัวเลยนะครับซึ่งตัวนี้เก่งมากๆ สามารถที่จะเอาไปทำ quest ได้ยาวๆเลยนะครับตอนนี้เนี่ยใครที่เข้ามาช่วงนี้นะครับจะสามารถได้ของรางวัลอีกมากมาย แล้วก็มีกิจกรรมเยอะแยะเลยครับและสำหรับกิจกรรม login นะครับถ้าเกิดคุณ login 14 วันต่อเนื่องนะครับคุณจะรับไปเลยนะครับขุนพลความมืดอยู่ในระดับ rare ด้วยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นนะครับไปลองดูเลยฮะซึ่งตอนนี้นะครับจะมีกิจกรรมอีกมากมายนะครับที่จะประกาศออกมานะครับสามารถไปติดตามได้ที่ tsx.astronize.com นะครับหรือแฟนเพจ TSX by Astronize ครับผมก็คือสามารถที่จะเข้าไปดูกิจกรรมต่างๆได้นะครับและเกมนี้ครับสามารถเล่นได้ทั้ง 2 แพลตฟอร์มนะครับก็คือทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับสามารถโหลดได้สำหรับผมเองเนี่ยผมเล่นอยู่ใน iPad นะฮะถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นในคอมนะก็สามารถใช้ Emulator เล่นได้เช่นกันครับและตอนนี้นะครับบนแพลตฟอร์มของ Astronize นะครับก็จะมีการจัดกิจกรรมแจกแต้ม Galaxy ด้วยนะครับซึ่งแต้ม Galaxy ตัวนี้สามารถไปแลกเป็นของรางวัลต่างๆได้มากมายเลยครับก็คืออย่าลืมไปติดตามกันนะครับผมสำหรับตัวเกมนะครับก็คือสามารถเล่นได้ง่ายๆครับก็คือทางเกมมันจะมี tutorial ให้เราอยู่แล้วนะครับก็คือจะสอนวิธีการเล่นต่างๆ ให้เรานะครับเราก็สามารถเล่นไปตามนั้น แล้วตัว quest เนี่ยก็สามารถที่จะกดแล้วก็ทำให้ตัวละครเนี่ยสามารถวิ่งตาม quest ได้นั่นเองนะครับแต่ก็จะมีบาง quest นะครับที่จะต้องทำความเข้าใจเองนะฮะก็สามารถที่จะไป search ดูใน YouTube หรือว่าในเว็บต่างๆ มากมายนะครับซึ่งตัวนี้ TS Online เขามีขายข้อมูลเยอะอยู่แล้วนะครับก็ไป search ดูกันได้เพราะบาง quest เนี่ยก็ยากจริงๆเหมือนกันนะฮะอย่างแบบว่าตอนนี้ผมยังไม่ผ่านไอ้ quest หา กิ่งไม้อะไรนั่นเลยอะอะไรนะไม้สนดำอะไรน่ะโอ้ยหาไม่หายากมากนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วตัวเกมในหลายๆอย่างเนี่ยคือค่อนข้างสนุกนะครับแล้วก็มีเรียกว่ามีความคลาสสิกอยู่ในนั้นนะครับก็คือเรียกว่าใครชอบเกมแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าคุณไม่ควรพลาดเลย แล้วผมเห็นว่าหลายๆคนนะครับที่มีอายุหน่อยเนี่ยก็เข้าไปเล่นเกมนี้กันนะครับเพราะว่าอาจจะนึกถึงสมัยก่อนๆนะครับที่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนตั้งแต่สมัยตอนที่เราแบบยังเด็กๆอยู่นะฮะก็คือตั้งแต่20 ปีเนี่ยสำหรับผมก็ตอนนั้นก็ 20 แล้วนะฮะก็ถือว่าเริ่มโตมาแล้วแต่ว่าจริงๆอยู่ในช่วงที่กำลังเล่นเกมนั่นแหละแล้วสมัยนั้นเนี่ยน่าจะเล่นอยู่ในคอมนะไม่ได้เล่นอยู่ในมือถือเพราะว่ามือถือนั้นยังไม่มีหรอกตอนประมาณ 20 <laughs> เนี่ยนานว่ะ สำหรับเกมนี้ก็จะมีประมาณนี้นะผมก็อย่าลืมไปติดตามทางแฟนเพจหรือว่าทางเว็บไซต์ไว้นะครับเพื่อจะได้รับข่าวสารข้อมูลถึงกิจกรรมต่างๆนะครับถ้าว่าใครอยากโหลดนะครับก็สามารถโหลดที่ลิงก์ข้างใต้ได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับถ้าบอกตัว TSX by Astronize ก็จะประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับบายครับ